กายขึ้นมาได้ ไอ้การที่เราจะมีร่างกายขึ้นมาได้ก็เพราะความเมาในร่างกายเรารักในกาย พออยากได้กาย และใครเขาทำอะไรกายก็ยึดถือกายเป็นสำคัญโกรธเขา เนี่ยการที่มัวเมาแบบนี้มันจึงเป็นเหตุให้เรามีกาย นี่ต่อแต่นี้ไปแต่ว่ากลัวมันซะแล้วแล้วก็จงกลัวต่อไป ร่างกายนี้น่ากลัวกลัวความพังของมันกลัวความไม่เที่ยงของมัน กลัวความสกปรกโสมมของมัน ตอนนี้เอาตรงไหนกันดีและบรรดาท่านพุทธบริษัท เอากายคตานุสติกรรมฐานในสมถภาวนา และสุภกรรมฐานในสมถภาวนา และก็มรณานุสติกรรมฐานในสมถภาวนา มาพิจารณารวมกันเป็นวิปัสสนาญาณด้วย จะจะช่วยกันชี้เหตุชี้ผลว่าร่างกายมันน่ากลัวตรงไหน ความจริงไม่น่ากลัวอย่างเดียวมันน่าเกลียดซะด้วย นี่ช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็จะตัดความรักความโลภความโกรธเสียได้ เนี่ยแต่มาไม่พูดถึงความหลงก็ทราบกันอยู่แล้วนี่ถ้าตัดเหตุสามรายการได้ตัวหลงมันก็ไม่เหลือ ตอนนี้มาวิปัสสนาญาณข้อที่สี่ อาทีนวานุปัสสนาญาณปรีชากำนึงเห็นโทษ ให้เห็นโทษของร่างกายคือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แก่ร่างกาย มันมีแต่โทษอย่างเดียวตั้งแต่เราเกิดมาแล้วเราเคยเห็นมีอะไรเป็นคุณบ้างบรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่มีอะไรเป็นคุณเลยนี่ร่างกายของเรา เอามองพิจารณาหาความเป็นคุณก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่ พอเกิดขึ้นมาแล้วนับตั้งแต่วันแรกคลอดออกมาจากครรภ์มารดา เรากระทบกระทั่งกับอากาศที่แรงกล้า ปรากฏว่าเจ็บแสบไปทั้งร่างกายร้องจ้ามีทุกขเวทนา อันนี้มันเป็นคุณและเป็นโทษ เจ็บแสบไปทั้งตัว พยาบาลปัจจุบันในแพทย์ปัจจุบันเขามีความฉลาด เด็กออกจากครรภ์มารดาใหม่ๆรีบเอาสำลีเข้าไปห่อไว้อุ้มให้ความอบอุ่น เพื่อการอยู่ในครรภ์ของมารดาร่างกายไม่เคยกระทบอากาศ และความอบอุ่นจากธาตุไฟจากของมารดามีความสุข นี่มากระทบความเย็นความร้อนเข้าเพราะผิวมันใหม่ประสาทมันใหม่ยังไม่เคยชิน อาการเจ็บแสบมันก็ปรากฏจึงเกิดอาการร้องขึ้น นี่เป็นหมอตำแยชาติสมัยปัจจุบัน ถ้าหมอตำแยสมัยโบราณยิ่งไปกว่านั้นอีก ทั้งเจ็บทั้งแสบร่างกายนี่ยังไม่พอพอออกมาแล้ว ท่านหมอตำแยก็รีบเอาน้ำเข้ามาล้างมันก็เกิดความหนาวจัดแสบร่างกายเหมือนกับเวลาที่หน้าหนาวจัดจัด หนาวจัดจัดจะมีทางผิวกายจะเครียดจะเจ็บไปทั้งตัว แต่ว่านั่นเราชินกับความหนาวเสร็จแล้วนี่เรายังไม่ชินมันออกใหม่ๆนี่มันเจ็บหนัก อาการเจ็บอาการปวดมันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณ แล้วออกมาแล้วความหิวปรากฏ ความหิวนี่มันเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าความหิวอาการเป็นยังไง แต่ถ้ายังไม่ได้กินอะไรยังหิวอยู่เรามีความสุขหรือความทุกข์ ถ้ามันเป็นความทุกข์มันก็เป็นโทษถ้ามันมีเป็นความสุขมันก็เป็นคุณ มันก็ต้องเป็นโทษที่จะตอบกันอย่างอื่นไม่ได้ และการปวดอุจจาระปัสสาวะปรากฏอีก ถ้าเราไม่ได้ถ่ายอุจจาระไม่ได้ถ่ายปัสสาวะจะมีความรู้สึกเป็นยังไง จะมีความสบายใจหรือว่ามีการเครียดทางใจ นี่ถ้ากำลังเป็นเด็กถ่ายอุจจาระมายังเคลื่อนตัวไม่ได้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดตัวเองความเหม็นปรากฏ ประสาทมันยังใหม่มันก็มีอาการกระทบแรง เหม็นจัดเอาประสาทใหม่หรือประสาทเก่าก็ตามทีไปนั่งอยู่ในส้วมที่มันมีกลิ่นเหม็นจัดจัด เราจะมีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เห็นว่ามันเป็นคุณหรือมันเป็นโทษ ต่อมาความป่วยไข้ไม่สบายปรากฏ มันสบายไหมคนป่วย เอาละนึกเอาเองก็แล้วกันว่ามันเป็นคุณหรือมันเป็นโทษมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ นี้ต่อมาความแก่ปรากฏตาเคยดีหูเคยดีตาก็มองไม่เคยเห็น หูก็ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยิน มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายที่มีอาการแข็งแรงกับเปรี้ยเพลียลงไปเพราะความเฒ่าชราเข้ามาถึง ทำอะไรไม่ค่อยจะไหวต้องอาศัยคนอื่นการยืมหมุกจมูกคนอื่นเขาหายใจมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ต่อมาความพลัดพรากของรักของชอบใจปรากฏเพราะอาศัยกายเป็นต้นเหตุถ้าไม่มีกายมันก็ไม่มีของอย่างนี้ สิ่งที่เรารักจากไปพลัดพรากจากกันไปมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ เอาละสรุปกันง่ายๆว่าความตายปรากฏถูกเขาด่าเขาว่าก่อนเขานินทาเขาให้ร้าย มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในที่สุดเมื่อความตายจะเข้ามาถึงมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นทุกข์มันก็เป็นโทษ ถ้ามันเป็นสุขมันก็เป็นคุณ อันนี้ก็ขอให้พระโยคาวาจรทั้งหลายเรามาพิจารณากันเองก็แล้วกัน มองดูว่าร่างกายมันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ถ้าจะมานั่งแนะนำบอกมันเป็นโทษจ้ะ แบบนี้อยู่เสมอแล้วก็ก็อย่าพากันคิดว่านี่เราไม่ได้ใช้ความคิดของเราเลยนี่ เมื่อนั่งแนะนำให้เชื่อกันอยู่ตลอดเวลานี่มันจะมีประโยชน์อะไร แต่ขอบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเวลาที่พระองค์สอนพระองค์ก็ไม่เคยบอกว่าจงเชื่อเถิดที่ตถาคตพูดนี้ มีแต่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงตรัสว่าเมื่อเราตรัสไปแล้วพูดไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อ ตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเชื่อก่อนไปอันนี้อธิโมกขศรัทธาจัดว่าเป็นความโง่เราไม่สรรเสริญ เมื่อท่านทั้งหลายฟังแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน ถ้าวาจาที่เรากล่าวไปนี้มันเป็นคุณ เธอจึงเชื่อ แต่ว่าวาจาที่เรากล่าวนี้มันเป็นโทษหรือไม่เป็นความจริงตามที่เรากล่าวเธอจงอย่าเชื่อ นี่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เมื่อเราพิจารณาไปเราก็หันไปดูบารมีเสียด้วย ช่วยเอาบารมีทั้งสิบประการเข้ามาประคับประคองใจให้ใจมีกำลัง แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทใช้บารมีทั้งสิบประการประคับประคองอยู่ตลอดวัน การเจริญวิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกินเจ็ดวันเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่เราพูดกันตามความจริงของนักปฏิบัติทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติกัน เร็วเกินไปไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท หากว่าท่านบอกว่าเร็วอาตมาก็จะบอกว่าช้าเกินไป หากว่าท่านทั้งหลายมีบารมีทั้งสิบประการครบถ้วนเป็นปรมัตถบารมี เพียงแค่ใช้เวลาที่อาตมาพูดนี้ฟังแล้วก็ได้สำเร็จอรหัตผล ก็เวลาประมาณใกล้ครึ่งชั่วโมงแค่นี้ก็ยังถือว่าช้าเกินไป ที่เรายังจะทำกันไม่ได้แม้แต่ฌานโลกี ถ้าจะไปพูดกันบอกว่ามีบารมีแล้วก็มันหนักใจนัก แต่ความจริงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเห็นจะทรงรับรอง ว่าคนที่สนใจในด้านสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาต้องมีบารมี อาตมาเห็นว่าคนไม่มีบารมีเกิดมาเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักใช้บารมีให้เป็นประโยชน์หรือไม่นั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบารมีนี้องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดากล่าวว่าเป็นกำลังใจ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่จะพูดก็หมดเสียแล้ว สำหรับ วิปัสสนาญาณตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ท่านสาธุชนพุทธบริษัท หรือว่าพระโยคาวจรทั้งหลาย ยามนี้เป็นยามเช้าตรู่ อย่าลืม ว่าระเบียบขององค์สมเด็จพระบรมครูและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านไม่ได้นอนก้องโคงตูดดงหาความสุขกัน แต่แต่ว่าท่านกลับลุกขึ้นมา เจริญวิปัสสนาญาณ นี่เฉพาะท่านที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็พยายามกวาดต้อนกำลังใจของตน ตรวจดูว่ากิเลสตัวไหนมันยังค้างค้างอยู่บ้าง เรานั่งพิสูจน์ดูเราตับตั้งแต่เวลานี้ไปถอยหลังไปนะถึงตอนเช้าวันก่อน ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เรามีอารมณ์ใจดีหรือว่ามีอารมณ์ใจเลว กิเลสตัวไหนไม่เกาะใจเราบ้าง ไปมองดูสังโยชน์สิบสกายทิฏฐิเรายังติดอยู่ในกายไหม เห็นว่ากายเป็นคุณหรือเห็นว่ากายเป็นโทษ วิจิกิจฉา เราฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านธรรมะและวินัย คือทั้งศีลและธรรมข้อใดข้อหนึ่งบ้างไหม หรือว่าเรามีกำลังใจฝ่าฝืนประเพณี เพื่อทำใจให้ไม่สบายจากประเพณีอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นกฎธรรมดาของโลกบ้างหรือเปล่า มีใจหวั่นไหวในโลกธรรมไหม และประการที่สามศีลบริสุทธิ์หรือเปล่า ประการที่สี่อารมณ์ที่เนื่องด้วยกามารมณ์ มันยังขังอยู่ในใจหรือเปล่า ประการที่ห้าการกระทบกระทั่งความไม่พอใจจากการที่เขาพูดไม่ดีทำไม่ดี ไม่เป็นที่ถูกใจเราไม่เกิดมาหรือเปล่า ประการที่หกเราหลงไหลอยู่ในรูปฌานไหมเข้าฌานมันแนบนิ่งจิตมั่นคงดีติดอยู่แค่นั้นบ้างหรือเปล่า รายการที่เจ็ดเราโตเราหลงไหลอยู่ในรูปฌานบ้างหรือเปล่า เห็นว่ารูปฌานเป็นของเป็นวิเศษประเสริฐเพราะว่ารูปฌานจิตมันเบา มันไม่เกาะร้อนไม่เกาะหนาวไม่เกาะหิวไม่เกาะกระหายไม่เกาะร่างกายใดๆทั้งหมด แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านทรงแนะนำไม่บอกว่ายังไม่ใช่ไม่ใช่ที่สุดของความทุกข์ เรายังติดมันบ้างไหม เรายังมีมานะถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเสมอเขาหรือว่าเลวกว่าเขา ให้คำว่าเลวกว่าเขาที่ถ่อมตนลงตีเสมอเขานั่นตีเสมอ ดีกว่าเขาคิดว่าตัวเป็นผู้เลิศ อารมณ์อย่างนี้มีสำหรับเราบ้างหรือเปล่า อารมณ์อารมณ์เราฟุ้งซ่านเกินไปไม่คือใช้อารมณ์ของเราปล่อยพระนิพพานทิ้งเสีย ไปยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่นคือไปแตะความรักแตะความโลภแตะความโกรธมีบ้างหรือเปล่า หรือว่าเรายังเมาอยู่ในขันธ์ห้าคือร่างกายมีไหม เห็นว่าโลกนี้ประเสริฐเทวโลกและพรหมโลกประเสริฐยังมีสำหรับใจเราบ้างไหม เรายังปรารถนาความเกิดเรายังเช่นได้ร่างกายมีบ้างหรือเปล่า มีไหม ตรวจใจดูซิให้ดี ถ้ามันยังมีแล้วก็ไปตรวจบารมีสิบประการ ว่ามันบกพร่องตรงไหนบ้างในบารมีสิบ เพราะว่าบารมีสิบประการนี้เป็นกำลังใจที่มีความสำคัญ คืออารมณ์ใจของเราเต็มเปี่ยมด้วยทานไหม เราให้ทานเพื่อเป็นการตัดโลภะความโลภ ศีลของเราครบถ้วนไหม นิวรณ์ห้าประการกินใจเราบ้างหรือเปล่า เราใช้ความเฉลียวฉลาดให้รู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริงของร่างกายหรือขันธ์ห้าหรือสภาวะของโลกบ้างหรือเปล่า ขึ้นที่ว่าโลกธรรมมันเบียดเบียนใจเราบ้างไหม ถ้ายังเบียดเบียนใจเราก็แสดงว่าปัญญาของเรายังดีไม่พอ เรามีความขยันหมั่นเพียรที่จะหาจุดใดจุดหนึ่งในสมถภาวนา เอามาเป็นคู่มือทำลายกิเลสที่ติดอยู่ในใจให้สิ้นไปควบคู่กับวิปัสสนาญาณมั้งหรือเปล่า เรามีขันติคือความอดทนอดใจในสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่งหรือสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ จิตใจของเราเป็นปกติหรือเปล่า สัจจะความจริงจริงทุกอย่าง ที่เราจะไม่ถอนความจริงที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า เราตั้งใจมั่นไหมจะอธิษฐานบารมี และจิตใจของเรานี้ประกอบไปด้วยความโหดร้ายโกรธใครสักนิดคิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือเปล่า อุเบกขาเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเรื่องมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันอย่างนี้เราทรงได้ไหม สมบัติของโลกทั้งหมดมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะว่ามันมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางสลายตัวไปในที่สุด นี่บารมีทั้งสิบรายการนี้ของเราครบถ้วนบ้างไหมทบทวนกำลังใจดูให้ดี นี่เวลาเช้าตรู่อย่างนี้อารมณ์ของเรายังสบาย เตือนใจปลุกใจกระตุ้นเตือนใจใช้สติสัมปชัญญะควบคุมเข้าไว้ ถ้ากำลังใจทั้งสิบรายการของท่านครบถ้วนเรื่องอะไรล่ะการที่จะทำใจให้ลำบาก เวลาการนี้เป็นเวลาการที่สมควรที่เราจะปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้แต่พระองค์เองก็ต้องตื่นเช้ามืดเหมือนกัน ตรวจดูดูปนิสัยของสัตว์สำหรับพระอรหันต์ตื่นเช้ามืดท่านเข้าพระสมาบัติคือ ว่าทำจิตของท่านสลัดจากกิเลสบริสุทธิ์มีความสุขทรงสมาบัติเพื่อหวังความสุขส่วนในส่วนตัว และสำหรับที่ท่านทรงฌานสมาบัติก็เข้าทรงฌานสมาบัติถอนจากฌานมาแล้ว ใช้กำลังของฌานควบคุมใจพิจารณาวิปัสสนาญาณตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาทรงสอน เราทำอย่างนี้บ้างหรือเปล่า และสำหรับท่านที่เป็นปุถุชนยังไม่ถึงกับเป็นได้ฌานสมาบัติ ก็ทำจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ครบถ้วนปฏิทานศีลและบารมีทั้งสิบประการมาหรือเปล่า นี่เวลานี้เป็นเวลาการที่เราต้องทำอย่างนั้น ทำหรือยัง <coughs> ตื่นหรือยัง ตื่นขึ้นมาแล้วคิดออกหรือยังถ้าคิดไม่ออกก็รีบคิด ที่จะเราไม่สามารถจะพิชิตกิเลสได้ก็เพราะความขี้เกียจของเราเป็นสำคัญ บารมีสิบประการเราไม่สนใจเราก็เป็นทาสของอบายภูมิคือสัตว์นรกเป็นต้น นี่การที่เรายังเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสก็เพราะความขี้เกียจของเราเป็นปัจจัย เราอยากจะทุกข์ต่อไปก็เชิญขี้เกียจตามสบายถ้าอยากจะสุขก็จงขยัน ต่อจากนี้ไปเรามาพูดถึงวิปัสสนาญาณข้อที่ห้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่า นิพพิทานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงถึงความเบื่อหน่าย นี่ตัวนี้มันเบื่อมาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เบื่อก็จะเพิ่งจับตัวนี้จับตั้งแต่ตัวต้นยันตัวที่สี่ที่กล่าวมาแล้วให้มันเห็นคุณเห็นโทษ ปรากฏว่าเห็นว่ามันเป็นโทษ